ต่อมาภาพก็จะตัดให้เราเห็นทางซ่งจี้ซินตอนเด็กนะครับผมซึ่งซ่งจี้ซินตอนเด็กนะครับเขาได้มาดูสายลุงซึ่งสายลุงนี้ก็เป็นเส้นทางที่นำไปสู่โลกภายนอกของถ้ำมังกรนี้แต่ในขณะนั้นเองครับผมรู้สึกเหมือนกับว่าทางซ่งจี้ซินกับเพื่อนๆนะครับผมพวกเขานั้นจะได้เห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังซึ่งก็ปรากฏว่าได้มีหมีนะครับผมโผล่มาทำร้ายพวกเขาและภาพก็จะตัดมาให้เห็นในปัจจุบันนะครับผมตอนนี้ซ่งจี้ซินก็เตรียมที่จะอพยพไปพบกับคุณอาของเขาซ่งจางจิ้งแล้วซ่งจางจิ้งผมได้ถามกับซ่งจี้ซินไปแล้วว่าซ่งจี้ซินนั่นไม่คิดจะไปลาเฉินพิงอานหน่อยเหรอซ่งจี้ซินนะครับผมก็เลยบอกไปว่าเฉินพิงอานนั่นน่ะเป็นเฉินพิงอานจริงๆใช่ไหมซางซ่งจางจี้นะผมก็ได้บอกไปว่าเขานั้นทำการสืบค้นประวัติของทางเฉินพิงอานไปสิบแปดรุ่นก่อนหน้าแล้วไม่มีอะไรผิดปกติเลยเฉินพิงอานนั่นก็คือเฉินพิงอานโชซ่งจี้ซินนะผมจะได้บอกไปว่าทำไมเขานั้นดูไม่เหมือนกับคนธรรมดาซ่งจางจี้นะผมจะได้ทำการยอกย้อนซ่งจี้ซินไปว่าอันที่จริงแล้วนั้นก็ปรารถนาให้ทางเฉินพิงอานนั่นพิเศษใช่ไหมล่ะและทางซ่งจางจี้นะผมก็ได้บอกไปว่าไหนๆเราก็จะไปจากที่นี่แล้วอะไรที่อยู่ในจิตใจนั่นนะควรจะสลัดมันให้หลุดซึ่งเราก็จะเห็นผมว่าทางซ่งจี้ซินนั้นแอบอิจฉาทางเฉินพิงอานที่ว่าทำไมเฉินพิงอานนั้นยากจนกว่าเขาแต่ทำไมดูเหมือนกับมีความสุขมากกว่าตามภาพที่เฉินพิงอานนะผมเฉินพิงอานนั้นได้ฟื้นจากอาการบาดเจ็บแล้วเพราะว่าตอนนี้นะเขานั้นได้อยู่ในจวนของทางหยางเหยาโถพอเฉินพิงอานออกมาข้างนอกนะผมเขานั้นก็ได้พบกับทางหนิงเหยาที่ตอนนี้กำลังนั่งสมาธิอยู่เฉินพิงอานนั้นผมได้นำมีดสั้นไปคืนหนิงเหยานั่นเองหนิงเหยานั้นผมจะได้ถามกับทางเฉินพิงอานไปว่าเฉินพิงอานนั้นเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บก็คิดจะตัดความสัมพันธ์กันเลยเหรอแต่เฉินพิงอานนั้นผมก็ได้บอกไปว่ามีดสั้นนี้เนี่ยมันล้ำค่าจนเกินไปเขานั้นอยากจะเอามาคืนซึ่งก็ทำให้นางหนิงเหยาแล้วผมโมโหไปอย่างมากและทางหยางเหยาโถนะผมก็ได้โผล่มาพอดีเขานั้นก็ได้บอกกับทั้งสองไปว่าทั้งสองคนนั้นดูน่ารำคาญไปอย่างมากเฉินพิงอานนั้นผมได้กล่าวขอบคุณทางหยางเหยาโถที่ช่วยชีวิตเขาไว้แต่ทางหยางเหยาโถนะผมก็ได้บอกไปว่าการช่วยชีวิตน่ะไม่ได้การช่วยชีวิตฟรีๆให้ทางเฉินพิงอานนั้นก็ไปเอาเงินมาให้เขาเสียซึ่งทางหนิงเหยาครับผมก็โมโหไปแล้วบอกว่านี่จะเป็นการปล้นกันชัดๆหรือเปล่าและทางเฉินพิงอานนั้นผมก็ได้ห้ามเอาไว้หลังจากนั้นเองครับผมทางหนิงเหยาก็ได้บอกกับทางเฉินพิงอานว่าในเมื่อเฉินพิงอานนั่นน่ะได้เป็นวิชาหมัดแล้วเฉินพิงอานนั่นน่ะสนใจที่จะฝึกกระบี่ต่อไหมโดยที่ทางหนิงเหยานะผมได้บอกไปว่ากระบี่นั้นก็เปรียบเสมือนกับจิตใจเปรียบเสมือนกับอีกโลกใบหนึ่งหากใช้กระบี่ได้คล่องแคล่วแล้วก็ก็เปรียบเสมือนกับคาแขนขาซึ่งทางเธอนะผมก็ได้บอกไปว่าเธอนั้นนะมีพรสวรรค์มากเพียงพอที่จะทำการฝึกทางเฉินพิงอานได้และทางนี้นะผมก็ยังได้มอบฝักกระบี่ให้แก่ทางเฉินพิงอานอีกด้วยและยังได้บอกกับทางเฉินพิงอานว่าตอนนี้ฝักกระบี่เฉินพิงอานนั้นก็ได้มีแล้วอนาคตเฉินพิงอานนั้นจะเป็นต้องหากระบี่เซียนให้ได้ด้วยตัวเองตัดภาพมาที่โรงตีเหล็กแซ่หลวนนะครับผมปรากฏว่าตอนนี้ทางหลิวเซียนหยานได้ฟื้นขึ้นมาแล้วทางหลวนชิวนะผมดีใจไปอย่างว่าจะรีบวิ่งออกไปจากบ้านนะครับผมเพื่อที่จะไปทำการแจ้งข่าวนี้แก่ทางเฉินพิงอานทราบแต่ก็ได้ถูกพ่อห้ามเอาไว้นะครับผมแต่สักพักหนึ่งแล้วผมทางเฉินพิงอานนั้นก็ได้มาจริงๆด้วยแต่ทางเฉินพิงอานนั้นได้มาพร้อมกับหนิงเหยาซึ่งการที่ทางเฉินพิงอานมาพร้อมกับหนิงเหยานี่ครับผมก็ทำให้ทางหลวนชิวนั้นรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยหลังจากนั้นเองครับผมเฉินพิงอานนั้นก็ได้ไปดูอาการของทางหลิวเซียนหยางซึ่งก็ปรากฏว่าผมหลิวเซียนหยางนั้นก็ดูเหมือนจะแข็งแรงดีแล้วแต่หลิวเซียนหยางนั้นก็ทำการแกล้งเจ็บนะครับผมเพราะว่าเขานั้นไม่อยากจะกลับไปทำงานต่อทางเฉินพิงอานนะผมก็ได้จะกล่าวขอบคุณทางช่างตีเหล็กแซ่หลวนช่างตีเหล็กแซ่หลวนแล้วผมก็ได้บอกไปว่าตอนนี้ทางหลิวเซียนหยางนั้นได้นอนเจ็บอยู่ให้เฉินพิงอานมาทำงานแทนเขาเสียและทางช่างตีเหล็กแซ่หลวนนะผมจะได้ผ่านทางหนิงเหยานั้นไปดูทางกระบี่ที่เธอนั้นได้สั่งไว้ก่อนหน้านี้อีกด้วยซึ่งทางช่างตีเหล็กแซ่หลวนแล้วผมก็ได้บอกไปว่าเขานั้น หวังว่าทางหนิงเหยานั้นจะทำการใช้กระบี่ของตัวเธอนั้นทำการสังหารเหล่าปีศาจให้ได้มากมาย ซึ่งหนิงเหยานะครับผมก็ได้รับปากในในช่วงเวลานี้เองครับผมคนที่มีชื่อว่าเฉินซ่งเฟิงซึ่งทางเฉินตุยผู้หญิงนะครับผมก็เป็นคนที่ทำการสืบค้นข้อมูลกับบรรพบุรุษตระกูลเฉินนั่นเองและเธอนะผมก็ยังเป็นคนที่ทำการนำเครื่องรางนะไปช่วยทางหลิวเซียนหยางอีกด้วยซึ่งทางเฉินพิงอานนะผมก็ได้กล่าวขอบคุณทั้งสองเป็นอย่างมากโดยพวกเขานะผมได้บอกกับทางเฉินพิงอานไปว่าพวกเขานั้นเป็นญาติห่างๆกับทางเฉินพิงอานแต่ก็เป็นญาติห่างๆราวหลายร้อยปีแล้ว ก็ไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกันใดกันและพวกเขานั้นอยากจะให้ทางเฉินพิงอานนั้นนะพาไปดูสุสานของบรรพบุรุษตระกูลเฉินหน่อยและก็จะมีค่าตอบแทนให้ด้วยซึ่งทางเฉินพิงอานนะผมตอนแรกก็จะไปรับค่าตอบแทนผมแต่ทางหนิงเหยากับทางหลวนชิวนั้นก็ได้เข้ามาห้ามไว้และบอกไว้ว่าพวกเรานั้นขอค่าตอบแทนสองเท่าแล้วกันและห้ามต่อรองเพราะว่าตอนนี้นั้นถ้ำสวรรค์แห่งนี้นั้นจะล่มสลายในอีกแค่ สองถึงสาม วัน ถือว่าเวลานั้นเป็นเงินเป็นทองซึ่งทางเฉินตุยนะผมก็ได้ตอบตกลงซึ่งนี่ครับผมก็ทำให้ทางหนิงเหยากับทางหลวนชิวนั้น tag team กันเป็นอย่างดีเรื่องการต่อรองเงินนั่นเองและทางหนิงเหยานะผมยังได้ถามกับทางเฉินพิงอานอีกว่าเฉินพิงอานรู้ด้วยเหรอว่าสุสานของบรรพบุรุษตระกูลเฉินนั่นนะมันอยู่ที่ไหนซึ่งเฉินพิงอานนะผมก็ได้บอกไว้ว่าเขานั้นจำไม่ได้ว่าเคยมีคนท่านหนึ่งนั้นเคยบอกกับเขาเอาไว้ตัดภาพมาที่ทางซ่งจี้ซินนะครับผมซ่งจี้ซินนั้นได้ทำการเก็บของที่บ้านซึ่งก็เก็บไปหมดทุกอย่างเลยนะผมและรวมไปถึงทางกิ้งก่ามังกรของทางจื้อกุยนั้นก็ได้ถูกเก็บไปด้วยเช่นเดียวกันและในช่วงเวลาที่กำลังเก็บของนี่เองครับผมก็ปรากฏว่าทางซ่งจี้ซินนั้นผมได้สัมผัสได้ว่าได้มีกระบี่อะไรบางอย่างนั้นลอยมาแต่ทางซ่งจี้ซินนั้นผมก็ได้ถูกช่วยไว้โดยซ่งจางจิ้งซึ่งก็ปรากฏว่าคนที่ทำการปากระบี่ทำการลอบสังหารซ่งจี้ซินนี้ครับผมก็เป็นหนึ่งในสายลับที่ทางซ่งจางจิ้งนั้นให้มาทำการขนของทางซ่งจี้ซินนั่นเองซึ่งหนึ่งในสายลับนะครับผมหลังจากที่รู้ตัวนะครับนั้นก็ได้หลบหนีไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ได้ถูกซ่งจางจิ้งนั้นสังหารในภายหลังและจากนั้นเองครับผมทางซ่งจางจิ้งนั้นก็ได้บอกกับทางซ่งจี้ซินไปว่าอันที่จริงแล้วน่ะหน่วยงานสายลับนั่นน่ะมันมีทั้งสิ้นเจ็ดแห่งเขานั่นน่ะคุมสามแห่งโดยสามแห่งของเขานั้นจะทำการสอดแนมตามแคว้นต่างๆส่วนอีกสามแห่งนั้นจะเป็นของราชครูชิวหูรับหน้าที่ในการสังเกตภายในราชสำนักและรวมไปถึงในยุทธภพส่วนองค์กรสายลับแห่งสุดท้ายนั้นเป็นของทางแม่ของทางซ่งจี้ซินหรือก็คือทางฮองเฮาแห่งก้าหลีทำการคุมเอาไว้และทางซ่งจางจิ้งนะผมยังให้ถามกับทางซ่งจี้ซินอีกว่าลองเดาดูซิว่าศพนี้นั้นน่ะเป็นสายลับของฝ่ายไหนและยังไม่พอแค่นั้นครับผมทางซ่งจางจิ้งนั้นยังทำการมอบสมุดบันทึกประจำวันของทางซ่งจี้ซินนั้นกลับคืนให้แก่ตัวเขาอีกด้วยซึ่งบันทึกนี้ก็ได้มีหน้าหนึ่งที่หายไปซึ่งทางหน้าที่หายไปเนี่ยผมมันก็เป็นหน้าที่บันทึกเอาไว้ว่าครั้งในวัยเด็กนะผมทางซ่งจี้ซินนั้นเคยเกือบถูกหมีนั้นฆ่าตายแต่ก็ได้ถูกเฉินพิงอานนั้นเข้ามาช่วยเอาไว้แต่ทางซ่งจี้ซินนั้นผมก็ได้ถูกเหล่าเพื่อนๆนั้นทำการลุมกระทืบนั่นเองเนื่องจากว่าซ่งจี้ซินนั้นได้ขี้ขลาดตาขาวหลบหนีไปก่อนนั่นเองและพวกเขานะครับผมยังได้บอกอีกว่าต่อให้เฉินพิงอานนั้นจะไม่มีบุญวาสนาแต่อย่างน้อยเขานั้นก็รู้ว่าพ่อแม่ของตัวเองนั้นเป็นใครไม่เหมือนกับทางซ่งจี้ซินซึ่งสิ่งนี้เองผมก็ทำให้ซ่งจี้ซินนั้นเหมือนอยากจะทำลายทางเฉินพิงอานให้ย่อยยับเพราะว่าเหตุที่ว่าทำไมเฉินพิงอานนั้นนะแม้ว่าจะยากจนกว่าเขาแต่ทำไมดูมีความสุขมากกว่าและมีครั้งหนึ่งนะครับผมที่ทางซ่งจี้ซินนั้นเคยบอกกับทางเฉินพิงอานโดยแนะนำให้ทางเฉินพิงอานนั้นนะย้ายไปที่เตาเผามังกรเนื่องจากว่าบ้านของทางเฉินพิงอานนั้นนะฮวงจุ้ยไม่ดีมันนั้นเป็นสถานที่กักเก็บวิญญาณซึ่งทางเฉินพิงอานนั้นผมก็ได้เชื่อด้วยครับผมแต่ว่าเฉินพิงอานนั้นหลังจากที่ได้ถูกหลอกโดยทางซ่งจี้ซินแล้วนั้นเขาก็ได้ทำการกลับมาบีบคอทางซ่งจี้ซินเนื่องจากว่าครับผมซ่งจี้ซินนั้นได้ทำการหลอกเฉินพิงอานให้ไปใช้แรงงานที่เตาเผามังกรนั่นเองซึ่งซ่งจี้ซินนั้นผมก็ได้นึกถึงเหตุการณ์นี้ในขณะที่เขานั้นกำลังนั่งรถม้าออกไปจากทางถ้ำสวรรค์นี้นั่นเองซึ่งทางจื้อกุยเนี่ยผมก็ได้บอกไปว่าหลังจากนี้ไปเราก็จะลืมคนผู้นั้นแล้วและหลังจากนั้นเองผมรถขบวนของทางซ่งจี้ซินนั้นก็ได้เข้าสู่ทางสายลุงหลังจากเข้าสู่ทางสายลุงเนี่ยครับผมพวกเขานั้นก็ได้ออกมาข้างนอกและพอออกมาข้างนอกเนี่ยครับผมเรานั้นก็จะได้รู้ว่า ทางถ้ำสวรรค์ที่พวกเฉินพิงอานอยู่นั้นแท้จริงแล้วมันก็เป็นแค่ลูกแก้วอะไรบางอย่าง ที่ตอนนี้นั้นได้มีรอยแตกร้าว